สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับ 2567 นะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับวันวาเลนไทน์นะครับวันวาเลนไทน์ด้วยนะครับ กุหลาบสีแดงสารพัดกุหลาบสีเลยนะครับวันนี้นะก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดสติ๊กเกอร์กดอะไรก็ได้ส่งมานะครับประมาณนี้นะครับ บอกแต่คนอื่นกดสติ๊กเกอร์นะแต่อาจารย์ไปดูเขากดสติ๊กเกอร์ตรงไหนอ่ะไม่เห็นมีสติ๊กเกอร์ให้กดเลย มีแต่รูปนิ้วชี้ขึ้นนิ้วชี้ลงเฉยๆแล้วเขาไปกดตรงไหนสติ๊กเกอร์ยังงงๆอยู่ประมาณนี้ ครับ อ่ะเราก็มาชมกันเลยนะครับวันนี้นะขอให้ทุกท่านโชคดีเมื่อเช้าเข้าตัวรองนะมาตัวรองนี่ไม่ดีเลยไม่มันเลยอาจารย์ กะเลขไว้ว่า2 3 4 5มันมา5นะครับ ถ้าลงเลข4ตัวนี่มันจะมาบนตัวหนึ่งประมาณนี้2 3 4 5นะครับแต่ก็ลง2 3 4 3ตัว2มันไป ล่างนะครับ0 2นะถ้าเอาทุกตัวมันก็ได้อยู่0 2นะในนั้นนะประมาณนี้นะครับก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับที่เน้นตัวผิดนะก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ14 กุมภาพันธ์นะครับ2567หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ012นะครับ012นะขอเน้นที่0กับ1นะครับ012คู่กันกับ6789นะครับ6789นะเราเริ่มที่0ก่อนเพราะว่า0เด่นนะครับ0660นะครับ0770 0880 0990นะครับส่วนตัวรองก็คือ1นะครับ1661 1771 1881 1991นะครับส่วนตัวรองก็คือ2นะ2จะมาอีกไหมรอบนี้ ตอนนี้นะครับ2ถ้า2มาก็26 27 28 29ราวๆนี้นะครับประมาณนี้นะครับ เราเน้นที่0นะครับเน้นที่0นะก็0ตามนี้เลยนะครับส่วน1ก็ตามนี้นะครับตามนี้ครับ ส่วน2ก็ตามนี้นะครับประมาณนี้นะครับเราก็มาชม วิเคราะห์กันคราวนี้เราเน้นที่0นะครับ0เด่นสุดนะอันนี้คือชุดวินนะครับชุดวินชุดเจาะนะครับอันนี้0นะ06 07 08 09เด่นสุดนะตัวรองก็16 17 18 19นะครับตามนี้นะครับส่วนสายรูดสายวิ่งก็เน้นที่0นะครับเป็นหลักนะตัวรองก็คือ1นะครับประมาณนี้นะครับ ครับ ตามนี้นะครับตามนี้นะตามนี้นะครับ นิเคอิบ่ายนะครับรูดวิ่งนะครับที่0เป็นหลักนะครับ1เป็นรองนะครับ0เป็นหลักนะครับตามนี้นะครับตามนี้เลยนะครับส่วนตัวเน้นเน้นที่06 07 08 09นะครับครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับขอให้ ได้จะเลยนะวันนี้นะ มาตัวลิงมาตัวเน้นเลยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็มีเท่านี้ก็แล้วกันนะครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ